ปาฏิหาริย์ตำนานเจ้าแม่งูจงอาง ท่ามกลางงานก่อสร้างถนนพระราม2ถนนที่ทุกคนเรียกกันว่าถนนเจ็ดชั่วโคตรนอกจากจะสร้างนานแล้วยังอาถรรพ์มีผู้คนล้มตายจากงานก่อสร้างถนนนี้แล้วเป็นจำนวนมากในงานก่อสร้างถนนคราวนี้มีหัวหน้าคนงานคนหนึ่งเขาเป็นคนไม่เชื่อเรื่องลี้ลับและโดนเร่งรัดให้สร้างถนนให้แล้วเสร็จให้ไวเพราะเลยกำหนดมอบงานมาแล้วแต่แล้วมีอยู่คืนหนึ่งหัวหน้าคนงานได้ฝันว่ามีงูจงอางมาบอกกับตนว่าให้ชะลอการก่อสร้างก่อนเพราะตนเพิ่งคลอดลูกน้อยและต้องการให้ลูกๆฟักตัวก่อนเขาสะดุ้งตื่นในกลางดึกนั้นและลังเลเพราะฝันนั้นเหมือนจริงมากแต่เพราะงานเขาถูกเร่งรัดมาและเป็นคนไม่เชื่อเรื่องลี้ลับอยู่แล้วจึงตัดสินใจจะทำงานต่อให้เสร็จในรุ่งเช้าเขาก็เล่าเรื่องนี้ให้เจ้าของร้านข้าวที่ไปนั่งกินข้าวประจำให้เขาฟังเมื่อเจ้าของร้านได้ยินดังนั้นเขาจึงแนะนำว่าควรจะเว้นช่วงไปก่อนนะเพราะตรงนี้เป็นรังของงูจงอางจริงๆเขาคงจะมาเข้าฝันเพื่อขอร้องให้ไว้ชีวิตลูกๆของเขาก็ได้แต่หัวหน้าคนงานก็ไม่ฟังตอบกลับไปว่าคงจะไม่มีอะไรหรอกผมคงจะแค่คิดมากไปเองเลยเก็บไปฝันพอถึงเวลาเริ่มงานเขาจึงสั่งให้ลูกน้องใช้รถเกลี่ยดินทำงานต่อเพื่อเคลียร์ทางตามปกติแต่เขาถึงกับต้องหน้าเสียเมื่อตอนที่ลูกน้องของเขาเกลี่ยดินไปเจอรังของงูจงอางและไข่ทั้งหมดถูกเกลี่ยจนตายหมดรวมถึงแม่งูด้วยที่ปกป้องรังจนถึงที่สุดแต่ด้วยความเร่งของงานเขาจึงสั่งให้ทำงานต่อไปโดยไม่สนใจแม้ในใจจะรู้สึกผิดก็ตามต่อมาไม่นานก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในไซต์งานก่อสร้างมากมายทั้งบาดเจ็บเล็กน้อยจนกระทั่งถึงเสียชีวิตด้วยความกลัวเหล่าคนงานก่อสร้างจึงไปปรึกษากันกับชาวบ้านว่าจะทำอย่างไรดีชาวบ้านจึงแนะนำให้สร้างศาลเจ้าแม่งูจงอางขึ้นเพื่อขอขมาท่านหลังจากการสร้างศาลไม้เล็กๆขึ้นมาแล้วอุบัติเหตุในการก่อสร้างก็ลดลงอย่างมากมีเพียงอุบัติเหตุเล็กน้อยเท่านั้นเวลาผ่านมาเป็นเวลานานจากศาลไม้เล็กๆก็ปรับเปลี่ยนกลายเป็นศาลที่ใหญ่ขึ้นเพราะชาวบ้านเวียนกันมาบนบานศาลกล่าวกับศาลเจ้าแม่งูจงอางแล้วได้ตามที่ขอกันหลายคนจนเกิดเป็นความศรัทธาขึ้นโดยชาวบ้านแถวนั้นมักจะเล่ากันว่าถ้าเจองูที่ออกมาจากใต้ศาลจะถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างมากโดยงูเจ้าแม่จะสีขาวนวลสวยแต่ถ้าเป็นงูเจ้าพ่อจะตัวใหญ่สีดำแต่ถ้างูลูกๆหรือบริวารจะขนาดตัวกลางๆมีหลากหลายชนิดเพื่อนๆคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้